7 อันดับรถไฟฟ้าในไทย คันไหนขับได้ระยะทางไกลสุด ไปดูกันนะครับว่าตอนนี้รถไฟฟ้าในประเทศไทยนั้น คันไหนขับได้ระยะทางไกลสุด เริ่มต้นที่อันดับ 7 Nissan Leaf ขับได้ระยะทางไกลสุด 311 กิโลเมตร อันดับ 6 MG ZS EV ขับได้ระยะทางไกลสุด 337 กิโลเมตร อันดับ 5 MG EP ขับได้ระยะทางไกลสุด 380 กิโลเมตร อันดับ 4 Porsche Taycan Turbo S ขับได้ระยะทางไกลสุด 412 กิโลเมตร อันดับ 3 Volvo XC40 Recharge ขับได้ระยะทางไกลสุด 418 กิโลเมตร อันดับ 2 Audi e-tron Sportback ขับได้ระยะทางไกลสุด 463 กิโลเมตร และอันดับที่ 1 ได้แก่ Ora Good Cat ขับได้ระยะทางไกลสุด 500 กิโลเมตร รถไฟฟ้านั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมกะเทรนด์ของโลกนะครับ ที่กำลังจะมาเปลี่ยนแปลง ยังไงก็ลองศึกษาข้อมูลกันดูนะครับ ฝากกดติดตามช่องเฮีย Nui1978 ทั้งทางเพจ Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ